วันนี้เราก็จะมาทำกินจุหมูกรอบกันค่ะทุกคนแล้วก็เป็นหมูกรอบที่ซื้อมาทำเองนะคะทุกคนนี่นะทุกคน อุ้ย เอาล่ะเกือบไฟไหม้บ้านแล้วทุกคน อืม อืม ฟันจะหัก สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องมาลามี พอแล้วเสียงไม่มีแล้วทุกคนก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเมย์ไปแล้วคือเสียงอยู่ในลำคอเสียงไม่ออกมาเลยวันนี้เราอยู่กับช่องพลอยวอเตอร์เมลอนนะคะทุกคนแต่ยังไม่ทำช่องนะมีแค่ช่องยังไม่มีคลิปวันนี้มิวกับพลอยก็จะมาทำอะไรกันทำทำทำพอเดี๋ยวเราจะมาทำหมูกรอบกันค่ะทุกคนวันนี้จะเป็นหมูกรอบฝีมือเพชรพลอยนะคะทุกคน
บวกมาลามิ้ว
มาเร็วน่าจะรอกินอย่างเดียวไม่ทำโอเควันนี้เราก็จะเมื่อยแป๊บนึงไม่มีขาตั้งกล้องวันนี้เราก็จะมาทำกินจุหมูกรอบกันค่ะทุกคนแล้วก็เป็นหมูกรอบที่ซื้อมาทำเองนะคะทุกคนคนนี้จะเป็นคนทำแล้วมิวก็จะเป็นคนกินนะคะทุกคนเราก็จะมาชิมฝีมือพลอยกันว่าพลอยทำอร่อยไหมเราก็จะมารู้กันว่าพลอยเป็นคนทำกับข้าวอร่อยหรือไม่เรามาดูกันตอนเจอกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ไปดูวิธีทำนิดนึงแต่ตอนนี้พลอยได้เอาหมูอะทำอะไรแล้วนะจิ้มจิ้มปะ
นี่นะคะ
นี่
ก็คือ เอ่อ
นี่หมู
เจาะหนังหมูข้างล่าง
อืม
ให้เป็นรูๆเยี่ยอันนี้ก็คือแช่เกลือกับน้ำส้มสายชูไว้
แล้วก็กำลังจะเอาไปต้มใช่ไหม เอ
ในน้ำที่ต้มก็ใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือด้วยนะคะทุกคน
นี่นะที่ต้มนะมา
ตอนต้มนะคะทุกคนเอาแต่หนังลงพอเนาะ
นี่นะทุกคน อุ้ย เอาละเกือบไฟไหม้บ้านแล้วทุกคน
มันชิ้นใหญ่อะต้มทีละชิ้นแล้วกันใหญ่มาก
โอเค โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ได้ทำการเอาหมูลงไปต้มแล้วนะทุกคนนี่เลยเราจะเอาเป็นด้านหนังหมูลงไปต้มใช่ไหมคุณพลอยแล้วก็จะต้มประมาณกี่นาทีคะ
ใช่ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนหรือว่ายี่สิบนาทีก็ได้นะทุกคน
โอเค ดูแต่เราไม่ต้องต้มไฟแรงนะทุกคนคือเราจะต้มให้มันไม่สุกมากอะทุกคนเพราะเราเพราะเราต้องเอาไปทอดอยู่ดีเอาไปอบกับวันนี้เราจะใช้เครื่องทอดไร้น้ำมันสำหรับคนผอมๆกินแต่เมนูก็ไม่ผอมแล้วค่ะทุกคน
ใช่ หม้อทอดไร้น้ำมัน อืม
เรามันสุกเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอตอนมันเสร็จดีกว่าค่ะทุกคน เพราะตอนนี้ แบตกล้องจะหมดนี่ขอหน้าคนทำโอเคปิดกล้องหน่อยพลอยเอามือปิดกล้องหน่อยน้อง
นี่นะคะทุกคน
เขาเห็นเพชรในเกมเธอเนี่ยมันน้อยมากเลยตอนเนี้ย
พี่บอยเขาเติมให้
อะไรพี่บอยอีกแล้วนี่ครับผมทุกคนครับตอนนี้อยู่กับเด็กเทพสปินคือมันมีอัปเดตใหม่นี่เธอที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกด้วย Facebook ได้เลยนะครับผมแต่ผมมาสมัครแล้วก็เลยเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ไปเลยอ่ามาแล้วเฮ้ย
เติมเงินผ่านทรูนี่วอลเล็ตได้เครดิตเพิ่มคูณสอง
เฮ้ย
เติม
แสดงว่าระบบ True Wallet มาแล้วเธอ
ใช่
คืออ๋อคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เด็กเทพสปินมีโปรโมชั่นนะฮะเติมเงินผ่าน True Money Wallet ไหนเติมเลยเฮ้ยเธอ
แปลว่าเติมเติมเติม แจก item โค้ดฟรีทันทีเด็กเทพสปินฟรีเธอเอาเอาเอา
ไหนทำยังไงทำยังไง
ก๊อปปี้ไปเลย
เติมโค้ดเหรอ
เติมโค้ด
เด็กเทพสปินฟรีปะ
ได้จริงปะเนี่ยฟรี
ได้ยี่สิบ point ฟรี
ได้จริง
เฮ้ยโอ้โหแจกทั้งเครดิตสุ่มฟรีได้สองครั้งเลยนะถ้าได้ยี่สิบ point อะเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเติมก่อนเติมก่อน
ดีอ่ะ งั้นเติมก่อนแล้วเขาจะสุ่มทีเดียว
นี่ไงนี่ไง True Wallet ใช้ได้แล้วนี่ไงกดเติมเงินไปเลยอ่ะแล้วเราก็โอนเงิน wallet เข้าบัญชีนี้เธอจะเติมเครดิตเท่าไหร่
ได้ ห้าสิบบาท
อ่ะ
มันจะได้เยอะป่ะเธอ
ก็ได้คูณสองไงเธอพอเราโอนเสร็จใช่ไหมครับผมทุกคนมันก็จะมาหน้านี้นะครับผมเห็นไหมว่าเราโอนไปแล้วนะครับผมทุกคนครับเห็นปะนี่ครับผมทุกคนเห็นหมายเลขการทำรายการตรงนี้ไหมครับพอเราโอนเสร็จนะครับผมเราก็เอาเลขอ้างอิงมาใส่นะครับผมนี่เติมเงินสำเร็จแล้วนะครับผมโหเร็วมากเลยนะครับด้านได้เติมเงินจำนวนห้าสิบบาทเสร็จแล้ว
อุ้ย
ร้อยเครดิตเออคูณสองจริงมาเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยดีกว่าเธอวงล้อเพชรไป
ได้คูณสอง ใช่ ขอกดสุ่มเองได้ปะ
ไป
ดูดิได้อะไรได้อะไร อุ้ย
เฮ้ยเธอ
หนึ่งร้อยเพชรหนึ่งร้อยเพชรตื่นเต้นนะไม่เคยสุ่มแล้วได้เยอะขนาดเนี้ย
โอ้ย ทำไมทำไมช่วงนี้ทำไมช่วงนี้มันบั๊กได้ง่ายจังวะ
เออ
พันแปดร้อยเพชรนี่ไงอ่าเราเข้ามาที่เว็บเติมเกมนะครับอ่านี่เราก็กดคัดลอกปึ๊บปึ๊บกดยืนยัน
กดเลยสี่เพชร
เธอว่าเข้าจริงไหม เฮ้ย
อุ้ย
พันแปดร้อยเพชรเลยว่ะ
เมื่อกี้เขามีแค่เก้าเพชร
ใช่เฮ้ยโอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทอดหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคืออันนี้ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยก็คือเพื่อรอหมูทำตั้งแต่เที่ยงตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วค่ะทุกคนก็คือตอนแรกอ่ะหมูคิดไว้ว่าจะทอดสิบห้านาทีแต่พอทอดสิบห้านาทีปุ๊บเหมือนมันไม่สุกปะมันมันไม่สุกเราต้องเพิ่มอีกสิบห้านาทีก็ตก
ทีละครึ่งชั่วโมง
ก็ตกเป็นชั่วโมงหนึ่งพอดีแล้วทำน้ำจงน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนี่คือน้ำจิ้มยกสูงไม่ได้ทุกคนซีฟู้ดอันนี้ซีฟู้ดเนี่ยอันนี้ซีฟู้ดเห็นไหมอันนี้พลอยทำอันนี้พลอยก็ทำอันเนี้ยกินอันเนี้ยไม่น่ากินได้มันแบบ
รสชาติมันแปลกๆอะทุกคน
เอออันนี้เราดูสูตรในในอะไรนะในอินเทอร์เน็ตแล้วทำตามเลยนะแต่มันไม่ได้มันไม่อร่อยทุกคนไม่รู้ว่าเราซื้อซีอิ๊วดำผิดหรือเปล่าแต่ก็ซื้อถูกแล้วไม่เห็นว่าซีอิ๊วดำแต่เราน่าจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ก็จิ้มได้ถ้าลองจิ้มอาจจะอร่อยโอเคค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะให้พลอยหั่นให้เราให้เราชิมนะทุกคน
อินเทอร์เน็ตมา นี่ทุกคนฟัง
ไหนลองคอดิ
ฟังเสียงก่อน
กรอบมากดูแล้วทุกคนมีรอยไหม้นะคือมัวแต่
ก็คือกล้องไม่โฟกัสหน้าเราแล้วนะโฟกัสแต่หมู
จริงเหรอ มาเดี๋ยวให้พลอยหั่นให้กินดีกว่า
นี่นะคะทุกคนก็คือมีดของเรา
อีกนึงก็สับหัวแล้วหิวข้าวทุกคนคือแบบ
ขออนุญาตนะคะ
รออันนี้เลยเพื่อนี้โอ้อืม ทุกคนเคยเห็นปะแบบตามร้านหมูกรอบอะที่เขาจะหั่นหมูกรอบอะแบบ
อันนี้น่าจะง่ายกว่า
เออ อืม
น้องอันนี้น้องกรอบหรือน้องแข็ง
น้องน่าจะแข็งแล้ว
น้องกรอบนะทุกคน
แล้วชิ้นใหญ่ขนาดนี้ไม่น่ากินได้นะ
มันใหญ่ไงเอา
หั่นครึ่งอีกนิดนึงหั่นครึ่งอีกนิดนึงเอ้ยต้องหรือว่าชิมชิ้นใหญ่ก่อนดีกว่ามา
เออชิ้นใหญ่ๆมันจะได้แบบฟินๆไง
เนี่ยทุกคนชิ้นใหญ่มากดู นี่ดูแล้วก็จิ้มกับซีฟู้ดดีกว่า จิ้มเยอะๆนี่นะทุกคนจิ้มไปเยอะๆซีฟู้ดพอเอาจะเอาเหมือนมะนาวทั้งส่วนนะทุกคน อืม อืม ฟันจะหัก อืม กรอบแบบคนเดียวได้เลย นี่อ่ะทุกคนดู ชิ้นใหญ่มากนี่ดู มาเลยชิมบางๆบ้าง ดูดิว่าเมื่อกี้หนาไปอันนี้บางๆโอ้โหจิ้มซีฟู้ดเยอะๆเลยทุกคนแซ่บ อืม
กินบางๆน่าจะโอเคกว่า
อืม
หั่นชิ้นเดียวก่อนเนาะ
อืมมันเค็มหน่อยเลย อร่อยอ่ะทุกคนจิ้มซีฟู้ดอ่ะต้องเป็นซีฟู้ดรสนี้นะทุกคนตอนแรกอ่ะถ้าเกิดชิมเปล่าๆซีฟู้ดอ่ะมันจะเปรี้ยวมากแต่พอกินกับอันนี้คือแบบกลมกล่อมเข้ากันมากสีดำไม่น่าได้อ่ะ
อืมน่ากิน
อุ้ยแต่กิน
เราชอบเปรี้ยวๆอ่ะทุกคนก็เลยทำเปรี้ยว
เออเรากินแล้วมันตัดเลี่ยนได้นะ ซีฟู้ดเปรี้ยวอ่ะ อืม มันจะหัก อืมอร่อยอ่ะทุกคนอร่อยไหม
ๆอืม
เดี๋ยวต้องเขากินแล้วฟันจะหักเดี๋ยวว่าเนื้ออะไรข้างในโอเคเลยวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะอุปกรณ์ไม่พร้อมทุกคนคือที่ตั้งก็คือเป็นแบบนี้อุปกรณ์แบบบ้านๆทุกคนอุปกรณ์ถ่ายคลิปอะถ้าเกิดหมูเหลือเราจะเอาไปทำผัดกะเพราหมูกรอบกันตอนเย็นทุกคนนี่ก็เย็นแล้วน่าจะอิ่มแล้วน่าจะเป็นพรุ่งนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดตัดเลี่ยนได้จริงๆถามว่าเล่นปกติสั่งมากินกันกินได้ไม่กี่ชิ้น
มิว ไม่เกินสามชิ้น
เลี่ยนเพราะมันเป็นน้ำจิ้มดำกินกับน้ำจิ้มดำเนี่ยแต่นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตัดได้ทุกคนบอกเลยค่ะที่แบบชอบกินหมูกรอบแต่กินได้ไม่เยอะแนะนำทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวนำไปเลยเปรี้ยวนำ อืม
อืม อ่ะ
ลอง
มาลามิวชิมชิ้นนี้สิอุ้ยน่ากินมาก
เอา
อือหือ
อืม
อือหือ
หิวจัดจนจะไม่พูดละ อืมกรอบไม่แข็ง
อืม
อันนี้ชิ้นนี้เคี้ยวได้ทุกคนเพราะว่าชิ้นชิ้นแรกเราทอดนานไปหน่อย
ใช่ชิ้นแรกอะมันหนังหนากว่าอันนี้เออแล้วเราก็ทอดนานด้วยน้ำจิ้มก็คือแบบกินแล้วไม่เลี่ยนเลยอะหมูกรอบอะ
อืม น้ำจิ้มคือไม่มีสูตรนะทุกคนทำแบบตำๆไป
เราจะกินหมดไหม
อาจจะหมดแค่นี้แล้วก็เหลือไว้ครึ่งนึงทำผัดกะเพรา
อืม
ก็เริ่มเลี่ยนแล้วทุกคน
อืม
ฟันจะหัก อยากแนะนำทุกคนไปทำกินดูนะหาวิธีทำในอินเทอร์เน็ตได้แต่น้ำจิ้มอ่ะแนะนำถ้ามีสูตรก็คือใช้สูตรของตัวเองไปเลยไอ้น้ำจิ้มดำเนี่ยไม่ได้กินเลยมันขมอ่ะดู กินไม่ได้อ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือทำตามรสชาติตัวเองชอบเลยอะทุกคนอร่อยมากเปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อยยิ่งดีนะมันตัดเลี่ยนตอนนี้ก็คือเลี่ยนแล้วไม่ไหวเดี๋ยวยกให้พลอยทั้งหมดเลยโอเคทุกคนถ้าอยากให้มิวกับพลอยมาทำอะไรกินอีกก็เม้นมาเยอะๆนะแล้วก็เดี๋ยวนี้มิวไม่ค่อยทำคลิปกินแล้วแต่นานๆทีจะมาทำนะเพราะตอนนี้มีคนทำกับข้าวให้ไงก็เลยทำคลิปกินได้คือคนนี้เป็นคนทำกับข้าวให้เราถ้าถ้าเกิดได้คนทำอาหารมาแบบมาทำให้มันก็แบบอยากทำคลิปกินไงดีกว่าไปซื้อทำกินแบบไปซื้อกินเองมันจะแบบมันจะไม่ได้รสชาติที่เราต้องการไงทุกคนคือแล้วถ้าเกิดอยากให้พลอยทำอะไรให้มิวกินอีกก็เม้นมาเยอะทุกคนแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมาลามิ้วด้วยนะแล้วไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย